มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยตรงตักกันในวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสี่ค่ะ เมื่อได้มีรายข่าวตีมาต่อไปใครนี้พี่น้องเฮาค่ะ หนึ่งก็เสียงก็ไปลองว่าของว่าจาน เปิ่นอ่านข่อยกัน หมายสองปังตึกน้ำลัน หมายสามจะลังลองลูกได้จุ่มวันให้ ตู้ปอม ตีลอกจบ กวยกะเฮาคำมาตัวหัวข้อที่หนึ่งวันได้ ว่าห้องว่าจานเปื่อนอ่านข่อยกัน ทุ่งลายกำกุนเหง วันเมื่อไหน กูก็ก็ตื่นดีคู่เอาไว้ว่า อันมาตึกแลมายือศึกโคลายป้า ศึกไตตู้ปอมอันใส่ดักสิกมิกใหม่ เฮ็ดสังลา แต่ว่าห้องแลว่าจานตีข่อยกันในเปิ้นตีเอาจุ่มวันให้นั่นเฮ็ดโขไต่ข้าม เสเลลามมา ย้อนทางลาไพ่มุกในหนังหือมันเตรียมหมด เปิ้นก็จอมโซนปัน ให้มันลูก เพราะว่าไพ่มุกใน ไม่เอาลูกเอา เปิ้นก็ ตีลามมา จอมสายไพ่ เฮียงไพ่อันนั้นก็ลื่นพื้นมุกไพ่อันไหน ว่าห้องว่าจานเปื่อนอ่านข่อยกัน ตามาหยับ หนีจับเลียนลินเมืองไทย มันปองว่าลองก้าขายก็ดีตื้อดอนขึ้นมา ลองอาณาจักร เมืองขี่ก็คอมมิวนิสต์ ก็เอิมเมืองไทย ไทยไม่ใจก็ดีไม่ใจก็ดีอันนั้นได้อยู่ที่ไทยเขา เฮาหลักสังจอมอะไร กวยกาว่าของว่าจานที่ไหน ย้อนหางในปุ่มบะเขียมหน้ากองมูแน่ว่าก็อยู่ไว้ เมื่อดัง จึงได้ปังคำปังช้างปอดออกคงจะในเขาก็อยู่ สืบที่นั่นเขายังข้ามกว่าหน้าทั้งตุกเมืองลอกจอกเมืองติงและอันมีอยู่ปอดของจะใน เพียงการเหย่อลงเปิ้นอ่านคอยกัน แต่ได้คอยนั่นสายดินสายลิน โขก่ายข้ามตีแล้วจุ้ม หม่องนกเขียว อันเป็นซื้อหับจางเจในเฮ็ดปังกา อันนี้เป็นก็ลามมา ลามมาเลยลองปิญญาเปิ้นเย้าก็เลยลองน้ำเอื่นเออสิบได้ ปีนอทั้งหลาย อันนี้เตียกเลี้ยงเหมือนกัน ถามมากูวันไหน เขาไปมาห้าเนี่ยเขาก็มาอย่าง อันมายื้อกองจากสายลายกำสิแล หมากลงดึงห้ากองจากตกจื้อนั่น เอาหมักตาควันเลยด้วยก็ อ่ำเจอ ซึกได้วันให้เจียจัน เกว เป็นอันตู้อันปอมมันเลยลองใส่ดักสิ่งมีไม้กานั่นกุย เปิ้นเฮ็ดสางเนี่ยเปิ้นมีเพียนกัน เปิ้นมีเยืองอันเปิ้นจะไก่ลงมือใจดี เปิ้นจะไก่เพียนกันสิได้ย่างกว่ากำคืบ กำคืบเหมือนนางมงคืบเมืองเฮา มงคืบใน ปอมันตีย่าง ปองว่าตั้งหน้ามันเนี่ย มันยาวเนี่ยมันจะไปปล่อยตั้งหลังสิได้ย่างกว่าเป็นคืบ เป็นคืบไว้ มาออกไปว่าในตั้งหูจุ่มซึกโคเขียววันให้ยังไปเปียงมงคืบปีนอกเฮาวนโดยวันหมู่ไหน คัดจะเสียเอาลูกหลานคนเมืองใดในโคเขียววันให้กว่าลูกกว่าซุ่มกว่าตายนางฮืด ตับปองจู่เขาบ่แต่ไรมีวันมีเมืองเลยมีเพียนดิน นางฮือเปิ้นเด็กขึ้นดังปลางห้องเสียงเสียทิ้งจึงได้อุบสิ่งที่นั้นโคเขียวเฮ็ดปันยามนี่ กูก็ดึงดีหู ด้วยจึงก็ด้วยออกว่าห้องว่าจานเปิ้นอ่านคอยกัน คอยกันก็ปองว่าหน้าตั้งของในหน้าตั้งจานได้ให้มันมาโตกันเลย ให้มันมากว้างไกลกันเลยเลยมา ทบ มาโหกกัน อันนี้เขาว่ามาคอยกันขึ้น ปีนอกนั่นแหละ กับในแรเมืองใต้เก่าให้หออันว่านั่นก็หอกินหมดเดียว เมืองใต้นั่นก็ครึ่งหนึ่ง ว่าเลยอุปึงพองงำอำนั้นก็งำปัดปืนจึงเมืองหือก็เปลี่ยนไรเลยลองจุ่มยิบกองวันให้เปลี่ยนโขเปลี่ยนฮาวปันเบิ่นไต่ตืบดาวเสียอย่างมาลอยๆอันนี้ก็นำกัดเปิ้นเย่าก็ลองสาวนาวของจุ่มกำกองไต้ อันนี้เตียงเลี้ยงดีๆว่าว่า ปีดอกเขาค่ะ เปิ้นใครสังตายปันเปิ้นใครสังเฮ็ดปันเปิ้นใครกว่าทั้งหลายยินดีปินโค เออที่ไหนก็เขา เงาลายดังกุนเหง เงาลายดังลายกัน ไปเดี๋ยวนี้คนเมืองแหลมหลูตกใจอีสัง เงาลายมันปั่นเงาลายมันเปลี่ยนเยี่ยวก็เขาก็เฮ็ดมาถึงอ่ะ ขนาดสายเจ้ากวางโตซะนี่ก็ เขาก็รอเล เหมือนหนังพักโจเจ เจนั่นเดียวพี่น้องเขาว่า เอออันเขามาเจใน ว่าของว่าจานเปิ้นอ่านข่อยกัน เปิ้นอ่านเอาถึงลาเซียวทางรู้กันนะที่ลาดนี่ เปิ้นอ่านเอาถึงแสนวี เย่าก็เปิ้นป้อเอาย่อมอ่าน เมื่อดังตั้งยาน ให้พี่น้องขาหูกัน หมอกวันให้นั่นได้มันเหมือนมัดพอมันกัดมันก็มาซ่อเต เตขา เออมัน อยู่เดียวนี่พี่น้องว่าเขาด้วยวันให้ก็หมอกมัด พอมันกัดมันเดี๋ยวมาโซ่เขาอะ มากันนั่น กำในได้หลวงมันเฮ็ดโขเฮ็ดเฮาสิได้ไต่เต้ายังขึ้นดีสูงเอินหนังหือเพียนการเฮามันตีออก เจนี่ออกต่อซ่าเก้ากั้ง สองจุ่มอุบกันว่า ตีกวยกุ่นมวยแบบจุ่มวันให้จุ่มเป่าเป่าสุดๆกะล่าลงเพียนลิ้น กวยพี่น้องว่าสำหรับว่าอย่าไปเฮ็ดที่เขา เมื่อเหลียวเนี่ยมันมีตีเจ้ากินอยู่ ตีเอาเขาสิได้ตึกปอดจ้า เอาเขาเฮ็ดโขเฮ็ดเฮา เมื่อไรการเฮาอ่องเมียงอ้าวอ่องยาวสู่ไข่เพียวเขาก็เพียวแล้วจึงมันให้ได้เพิ่นก็ปันขว้างกัน ปีละเท่าไหร่ กวยกาวันให้คนหลงเขาได้ฮู้บริมฮู้บริฮะเขาหลูเป่าหลูสดได้หลูไล่เงินกันนั่นกวย อันดีเอ็ดหลูเลลีเสลายนั่นลูกหลานคนเมืองใดจันป่าไตอันกว่าลูกกว่าซุ่มเลยกว่าตายทั้งนำเลยทั้งหลายอันไหน ดีเจ็บใจก้นหลงวันให้ เอาสถานจันป่าเตินเปลี่ยนชื่อคือใดเสียขึ้นโหลมากองต้องเหลียง ชื่ออะไรอ่ะอะไร คน เกิดวันเดียวเหี่ยววันเดียวมันใช่ เอาลูกหลานก็ไม่ได้กว่าตายตายแต่ชื่อจันเป็นสังกุ้ยก็ตายแต่ชื่อคือเป็นตาที่ไรเพียนดินไต ปุกเมืองใดปัดปืนอันว่านั้น มันเจ็บเนียบไปนะหมอหัวใจแก้มปีน้องเจ้าคือเมืองสลอย อันไหนชุมมานให้ ว่าห้องว่าจานเปื่อนอ่านคอยกัน โคไก่ข้ามปัน เป็นจุมวันให้กำสือเยา ก้นเจอมีหมาออกไปวนหันหึงเยาก้นตือดัน อันมีปีมีน้องกล้าขายอันผิดหมายมีจึงเมืองจอมวันให้เด้ ตึกอยู่ภายเขาย้อนทางไหนย้อนว่าเขา มอหุงเข้าเร็วกัน สภาวะปีน้องอะไรก็เลยเอาจื้อจัดปีนี้ดังก็เลยซ้ำ เอาจื้อเอาเสียง เมื่อนั่ง เอส เอส พี บี เอส เอ เสได้หากินมาในขนาดหกสิบปีอำนาจก็กูก็ได้ผู้ดีจะไหน อะไรก็เงาลาย กุนเฮงอ่ะลายกามห้าทุ่งวันจริง เปิ้นมีเพียง ว่าห้องว่าจานเปิ้นอ่านคอยกัน ต้องบอกใจฮะ ป้อมาใจว่า เมาเช้า มาทบมาหกมาคอยกันขึ้นในก็ ตีไรตีหน้าเฮือนจ้องกันห้าตีไรเป็นอันเดียวกันห้าเนี่ยอดีปองซึ่งนั้น ปีนอกทั้งหลาย เปิ้นได้เปิ้นมีแผนการนะห้าปีในเขาอ่านปีดีในสิบปีในเขาอ่านยิบถึงดีแล้วเนี่ยเปิ้นมีแผนการซึ่งนั้น ไผอ่ำตีตัน ออกตื่นเสีย เลียนจอมหลังเงินปอกแปก ปอกแปกว่าด่านมีน้อยปอด่าน จุมวันให้ เพราะมันถ้าสางซึ่งไหนได้เขาพิจาร เลยลองอ่ำหูอดีปองมันเสียพิจารห้าคู่อยู่ตั้งใจ เฮียดห้าเนี่ยเขาขากองหู กุยกา ไม่ใจ อันเขาลูกหลานคนเมืองใดก็ยิบกอง ซ้ำวายปากกองมาจู้เฮาหนังกัน สื่ออันจันปะไดนั่นเป็นลูกหลานคนเมืองใดหลายๆจื่อคือเฮาเนื้อเลือดเฮาก้นหลงวันให้เอากว่าใจกิน เดียวไปเฮ็ดขูไก่ข้ามบันปีน้องว่าเขา ตาขึ้นนั่งปลาหงเสียงเสีย อุบปึงจึงได้ปัดปื้นจึงเมือง ว่าได้ขึ้นเฮ็ดขุนอันว่านั่นก็ จำมาลอยๆตัวจึงก็ดีได้หันนั่นเนี่ย อันนี้ก็มาสร้างในซับเลียงนี่พี่น้องปันแห้ง ลองตรงหนึ่ง ลองใส่โค ลองเรียกลายดักซิกลองใจกินซึกวันให้ ลอง เอาซึกได้โคเขียวเฮ็ดโคไก่ข้ามเส ว่าห้องว่าจาน เยียงอาน ตาควายกัน ตีเมืองปัด ตีเก่งตอง ปุ่งมาแขมนากองมู เก่งตุง เมืองสัตว์อุบเสง เปิ้นมีแผนการหึงย่อง ให้เฮาหู้ดีใน ตรงตับพี่น้องนะข้อที่หนึ่ง สืบเสียได้ เฮาคามาด้วยหมายสอง วิ่งน้ำหลักปีน้าทั้งหลาย เมื่อซึ้นเมื่อว่า ย้อนทางหลังย้อนโกกัง ขีบพืชเข้ามา จำไว้ มันตับน้ำลันก็เอาหมากลงเสียได้ยื้อใส่ ย่ำใส่ห่าวเฮียงเดยำไว้ อยู่ที่รายการ ไล่ตองถามคนในพื้นที่แน่นอนเจ้าจ้างป้าหนึ่งก็รับว่ามันในก็ หู้อยู่ว่ามันอ่ำถึงมันก็ปล่อยหมากออกตับกว่าติ๊กติ๊ก เฮ็ดให้คนเมืองนอนอ่ำลับเฮ็ดให้คนเมืองตกใจ โกก้างก็ไปมาถึงมันก็ยื้ออยู่ติ๊กติ๊ก เอออันนี้มันก็กูตายนั่นนะ ปีหน้าทั้งหลาย ลูกเมืองกึ่งกว่าน้ำลันในกำเดียว ลูกวันให้กว่าน้ำลันก็ เกี่ยวมันกำหนึ่ง ใครจำวันให้โคเขียวมาลอยๆเอาปีน้องเขาว่า เวงน้ำลัน อ่านว่านั่น กูก็เลยคู่หลี กุยกาเฮ็ดสังเล อันลั่น มาไก่ดีสุดสมินเกากัง วนได้ว่าเดี๋ยวชิ้นสุยหอเล่าไก่เนี่ย ปีดาหลายวนได้ว่ามันป่วนมาลาเซียวจริง ฮะ ป่นสีป้อป่นแสงแก้ว มันได้มาแล้วน้ำลันในไรจริงเฮียงเลยมันปิดลันไก่ไหล น้ำลันในยังไปใครลันไก่เหมือนหนังเกาก้าง กูก้างในลันในว่าขอบลาเซียวแต่ที่เพียวมาในมันว่ามีดังเข้าดังออก อันในเป็นหอลายตึกเพียงการซึกอันว่นกว้างหันไก่อันซึกได้ดีเอาเป็นดอนสอนเสียได้ด้วย เออพี่น้องเขาว่า จุมวันให้โคเขียวจองได้หางเหียวเหมือนดังที่เสียนหวีไล่ไปไล่หนีเที่ยงหือ เปิ้นมาถึงน้ำลันอยู่ ก้อยมันนี่มา หอดดีน้ำลันเตลาดว่า ตาเพียวแบบตับซึกมันอำใจว่าตาเพียวจุ้มหมองโนกเขียววันให้ตะเปมานังเก่า อ่านยื้อ มันตีน้ำลันก้อยกะไปยื้อมันได้ยื้อผายเหลียวยก็ยื้อ ยื้อกว่าน้ำหนัก คำซึ่งก็ยื้อมือว่าก็ยื้ออยู่ติ๊กติ๊ก ปีหน้าทั้งหลาย กวนในพื้นที่เมืองเจ้าจ้างเขาเจ้าสร้างเขามาป้ากะตีลาเช่นนั้นไป ด้วยเอามันถึง มาในมันกูตายจะได้ยื้อกาป่องกาเป็นยื้อแก่ขีโตซึ่ง น้ำลันใน วันเมื่อไหร่ก้นเมืองก็ไม่ใจ เกาก้างไปมายื้อถึงตับก้นเมืองว่าไม่ใจย้อนหามาเลยปล่อยมาเขาปลึง ปึ้งอยู่ที่ปีดาวเขาวนได้ปะ พอมันตกเสือเฮือนเขาตกเสือวันเขามันได้เป็นที่ลองเลย หลอดเพ ตีมีอยู่ห้า ปุ่งแตกมันกูกลางเอาบังมามันก็บังกว่าครับนั่นได้กว่ากูตั้งย่อมจึงหลัก เออในเงาลาย อ่ำปอหางหลีในตีน้ำลัน นาสิได้ปังตึกปอยื้อกันมันเป็นที่นั้นก้อยกะอันเสียนไปเมืองอามเตอามวานันเฮ็ดสังแลเกาก้างลันมาถึงน้ำลัน ป่วนมาหลายจีเวียงพี่น้องเขาว่า มันมาอะไรจึงอยู่วะจำโคเขียววางให้คนเนี่ยน้ำลันเนี่ย ลูกวานให้กว่าก็มไกลลูกมึงกึ่งกว่าก็มไกลฮะ นะ เออวันกันพูดด้วย พอมันมาถึงเมืองกึ่งเนาะ พอมันมาถึงวันให้เนาะ มาได้ไปจริง อันนั้นก็ป้องจู่เขาปีเพียงกันละเด้ พอมันลงมาลอยๆก็ลึบลำมานารังจานดีๆ เปิ้นมี แผนการไม่ยอมซื้อเนี่ย เวกาไตเฮาลำจอมหำตันแหละอ่ามี เอ็นเฮียงน่ะได้เฮ่หือ ย้อนว่าวันให้นั่นพร้อมน่ะเด้เฮ็ดเหมือนการเบิ่นให้ถึงตียังหมายก้วยอย่าเบียวเฮาตายมันดีเสียนมีเทียงนากว่าต้องปาดเฮากับฮู้น่ะ อันนี้มันก็จำเป็นไรนั่นน่ะ ปีน้องเฮาว่า เอ้ยดีเสียนไปลอยจ้ามือใหญ่ ไล่หู้เงาลายข่าวตีน้ำลันได้เหมือนหนังลาดกว่าว่าซึกมันอยู่ในดับเสด็จมาลงลึงออก ลึงออก เก้าก้างยังไปไม่ยื้อถึงดับมันก็ปล่อยเอา คำซึ่งก็ปล่อยมือว่าก็ปล่อยทั้งวันพี่น้องเขาว่า น้ำลันแต่อ่ำเรียบลอดเยาเนี่ยให้พี่น้องข้าหู้ดีในว่าเงาลายนาเสด็จปังตึกมันตึนตีมันตึนเป็นกว่าเฮาเฮาเฮียงกุยกะมุกไพลามถึงตีแล้วเต็มหู อันนั้นก็ดินลามมาทั้งวันให้มึงกึ่งห้าเนี่ยสองสามวันเนี่ยได้หูข่าวดีตับมันเตียกขั้นเตียกยุ่มยาว่าดีเตียกฮะ ที่เขายื้อเนี่ยเตรียมเตียกเนี่ย หายากไป เก้าข้างเนี่ยมึงไง ย้อนทางเนี่ยเขาไล่เครื่องไม่เครื่องมือดีเมืองขี่ เขามี ลายตื้อลายใจ นาเสด็จปังตึกอันคือเข้มสีซึกมามันจังอ่องเปี้ยองมันอาจูยาเนี่ยลาไหลทีนี้ สืบเสียได้เขาคำมาด้วยหัวข้อข่าวหมายสาม ลองลู่ซุ้มตายของนกเขียว ตีละลา ดังอ่างโต ปีนอกทั้งหลาย เสียงกองเตียกสามตีเมื่อข้าวยามสิบสองโมงกลางวัน ภายจานอ่างโตสิบแปดลัก อันไรหูเตียดโตอันจุมันให้ลู่ตายนั่นหิมนาแกงตายหนึ่งก็ บอกว่าเป็นมีอ้อจ่าหนึ่งก็ ภายห้อง เยวาง ตายสองก็ ปองว่า เป็นเพศกว่าสองก็ ภายห้องวิ่งลอกจอกปาทูตายหนึ่งก็ ปองว่าเป็น เพศเปิดจอมตัง โฮมเย้าสี่ก็ อันในเงาลายมือว่า อันไรคู่จอมเตียดโตเลยแน่นอน จุ่มวันให้ ตายสี่ก็กับอยู่ SSPP เอส เอส เอ อันใจดักสิกอันไหน เป็นโคเขียวเต้ห้าเป็นโคเขียวตู้ห้า หู เวลาหัวเขาได้ ปีน้องทั้งหลาย วันเหลียวตายสี่ก็ อันมาปันกอมเลยผู้เจ้า ปองว่าตายน้ำไม่ อันยำเขาผายจานอ่างตอ เฮสังลาย้อนตัวเขามีลองติ๊กติ๋งป้อทุบหลูไหล จอกขังปอมีกวนเมืองเจ็ดถาม พระเวนพี่น้องสิโคไล เจอใน อันนานาในติละลาเนี่ยตีเอิงป่าไม้แลเอิงห้วยว่าสองเอิงเนี่ยฮะทั้งลอกจบ ปีน้องอะไร จุมบานให้โคเขียวป้อทุบ กวนวานกวนเมืองแลคิงก้างเขา ตีวันหน้าคายหลง แลวานจอง กุงจองแลวานหน้าคายหลง เอออันนี้ฮะนะ เพียงหลายหลายวันนั่นนะที่เขาเจ็ดถามทัดค้อนซักเผามีปีมีน้อง อยู่ในซึโคไลเนี่ยเขาลาจังนั้น การสอบเตาพอกย่าเกาจองหุ่นเจ้าซื้อในเมื่อนัง จองวันห้วย ตีลอกจบ จุวันให้ได้เพราะตัวได้มีตลาพาราเรียบไปไวหมุนเจ้าเองก็มาปอกขาเก็บขอนมือดังของแฮ มาป่องวานน้ำจานให้เกียงมาไวหมุนเจ้า เมื่อในมีตลาพาราไว้พี่น้องอะไรก้วยกาพอกจ้องหมุนเจ้า วานห้วย ตีเอื่องห้วยลอกจบ เออนี่ก็ไล่เฮ็ดจุ่มหม่องโลกเขียววันให้ไตตู้ปอม กะล่าหอดใส่เจ้าคือในจริงได้ มันใจความหลาหาใช่ไหม เวการเขาเฮ็ดนั่นซ้ำเป็นลองตี เขากวางปูกวางปลา ตายอำหูดีเยา เมื่อว่าอยู่ดีเสียนไปมาลาในพี่น้องเขาว่า หลายวันนั่นเนี่ยเขาตายสี่สิบห้าก็ นะจ้า เนว่า เวกาในในสัมมาลาเนี่ยว่าตายแห่งสี่ก็ เมื่อเหลียวใน เขาดีนี่ซึโคไล เวกาเขาหันตัว จองเขากูห้ามฮัดขี่กาว่าเมื่อเหลียว มาสองสามปากก็หัน พอขี่กามาเขาสำไรลู่เลยซุ่มเลยตายอดีโคเขียวเนี่ย ยากว่าตายกว่าลอยลอย เขามักมันจุ่มอาสีว่าเป็นจุ่มก่อการให้เนี่ยเขาลาตีก้นมึงที่ไหนจุ่มวันให้โคเขียวปีน้องหกปันแห่งอะไร ปอโคเขียวลาว่าสีเป็นจุ่มก่อการให้จุ่มแม่ปีโคเขียววันให้ได้เป็นจุ่ม งลายลิบหลง อันยางไพ่อันเอากิ้งก้างที่เองได้เลยอันมัดจอกป้อถูกไหลเพียวมวยเป็นผีลูผีพายกะ เออมันเป็นจังนั้น เฮ็ดสังไรมันตีเฮ็ดสังไรมันโปเฮ็ดสังไรมันเป็น เฮ็ดสังไรติ๊กโตเฮ็ดสังไรยื้อกัน จุ่มวันให้ หลูยับแอบจำตัวตีหู้กำเดียวว่าตีตีด้าไตตึกพิษโมกันด้วยลองอีสัง เดี๋ยวตัวดีเนี่ย อย่าไปการนี่ว่าโคไล่เป็นเช่นนั้นที่ไหน โคเขียวห้องเอาเผามา เกามากินข้าวสารคนเมืองเฮา มามัดกินกลางกินเหงเอาคนเมืองใดอย่างไผ่ ผังรีบคนเมืองใดที่ไหนเนี่ยเฮาหลูวนที่นั่นหลูตุ้ยที่นั่นกัน อย่าไปกันนี่ว่ามันหลีห่างหลีห้าเนี่ย ตัวเฮาจุ่มเฮาเฮ็ดหลีเอาห้าเนี่ยเฮาที่ได้ท่าสางขึ้น พอเจียวป่องใจก็เจียวพร้อมกันเจียวหักกันจื้อคือเดียวกัน ปีน้องทั้งหลาย เออในก็มาต่อได้แค่นี้พี่น้องเฮาค่ะ สามสิบเอ็ดเหลืองทนเจ็ดวัน ลื่นสุดของมือว่าใน อันเสียงกองเตียบไปขยามสิบสองโมงกลางวันไผ่จานวิ่งอ่างโตสิบแปดลักนั่น หิมวานนาเกียงจุมันให้ตายหนึ่งก็ภายห้องยีว่าง จุมวานให้โคเขียว ตายสองก็ภายห้องวิ่งลอกจอกป้าทูตายทางหนึ่งก็เมื่อว่าหมวันเดียว อะไรหูเดียดโตโคเขียว ตายกว่า สี่ก็กำเดียว อะไรก็ลีคอขมลีเนียงใจสังจื้อว่าเป็นลูกหลานไตเจียดเจียดสิแลลู่ซุมตายย้อนปองจู่เขา เอาคูเขียวเฮ็ดคูกายข้ามตา ซีเมา ชาสเตทนั้นก็เพียนดินแม่เมืองได้ ตรงตักพี่น้องเอาขาดเนื้อในเมืองสุข.